นี่ตัวนี้
เออบัดยังล้างน้ำ ปัดให้น้องในเอื้อยกะ
ระวังเด้อ
เออ โอ้
เขาก็เห็ด
สบายดีพี่น้อง กับน้องปื้มคือเก่าอยู่ในมันทำมาฮอดเทียงหน้าอาแล้วเนาะพี่น้อง เฮาสิพาพี่น้องไป เอาหน่อไม้เฮาไปส่องหน่อไม้เพิ่นกินนี่เนาะ เป็นแต่ละ อี พี ไปเนาะพี่น้อง อ้าวมาเอามีดเนาะเดี๋ยวพิษลิขสิทธิ์เพิ่น เอาหน่อไม้ นางเอกน้อยเฮามาเอาขู่แล้วเฮาไปโอ้ย เจ้าหน่อยแม่เพชรเพิ่นมานางเอกน้อยเฮาสิมาเอาขู่เฮาสิมาเอามีดจานเพิ่นถือลม เอาใส่หน่อไม้เด้อ ไปหิวใส่หน่อไม้ เดี๋ยวนะขอไปขอมาเอามีดก่อน เกิน โอ้ยนั่นเป็นนุ่งกระโปรงซิ่งเธอได้เนาะเต้นไปน้ำเต้นไปน้ำ <laughs> ไข่ตู้กันได้อพี่น้องข่อยวะ ไปไปเอาหน่อไม้ไป เฮ้ยเขามีมา มันก็ออกอยู่นะหน่อไม้เออออกออกกู
นอนมันก็
ต้นน่ะแล้วกันนะไปปลูกนะ
เออ
อ่า
เอาต้มแล้วเมื่อวานนี่
เออ เฮิร์นหน่อไม้กินซุ่ม
หน่อไม้ คำคานี่ต้ม
บอก มันจะเป็นไรสวมพะนะ
บ่
มาหน่อไม้ป่งพี่น้อง เราเบิ่งหน่อไม้กันเด้อ โอ้ อย่าเด้อเฮ้ยอย่าสวบกันนะ นี่หน่อไม้พ้นๆพี่น้อง มันว่าเห่าข่อย โอ้ออกลายเนาะ มันสุ่มฝน นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ป้าดหกโนเจ็ดโน
นอนใหญ่ เอาเมื่อวานนี่ต้ม
ลำบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
พี่น้อง
แล้ว
ตัวนี้มันยังน้อยฮะ
อืม มันเลยมันใหญ่สำขาพี่ได้หรอมั้ย
เออมันยังน้อยนี่
ป้าดนี่พี่น้องนี่เออ <laughs> นี่หน่อมันใหญ่ตัวนี้นะ
ยังน้อย ตัวน้อยใหญ่นั่น ตัดเมื่อวาน
อืมเพิ่นเอาไปเลยเนาะ
โอ้
ตอนเท้าก็เห็นแต่มันออกทำอิฐนะหน่อพวกใหญ่ๆนะ
ซ้ำนี่หั่นสองหน่อหัดเอาไปต้มพอดีเต็มหม้อ
อืม ปลา แย่งกระวานนั่นมันขาวๆทำไม
มันกินกินมันคืออะไรนะเด้
พ่นขึ้นมา
กินมันคือเตยนี่
อืม
นี่ตัวละตัดอันนี้นี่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 ต้นต้ม
ลำมันใหญ่ตอนเท้าก็เห็นลำมันอยู่ป้าดนี่ลำมันนี่พี่น้องนี่
อันนี้หัดตัด
นี่
ตัวนี้หัดตัดเอาแล้วตัวนี้
เออ
ตัดเอาไปหม้อ
โอ้ยสิได้ปลูกแล้วเออ สิมาเอาน้ำผลไปปลูกแล้วพี่น้องนอสำขานี่ นอใหญ่อะไรได้
อันนี้แหนงมันมาเบิ่งแหนง
อืม แนงวะเนี่ย <laughs> แนง
ตัวนี้หาแหนงมันตัวนี้ฮะ
แหนงใหญ่กว่าหน่อไม้เขาอีก
อืม
อืมกอเดียวหนึ่งก็สามสิกิน อือฮึ
มันพวมเป็น
มันสุ่มฝนให้คักเนาะพ่นออกทางข้างมัน
แหนงมันหันสำสำนี่สำนี่ตะกี้
อือฮึ
นี่เห็นหน้านี่แหนงมัน
เออนี่ออกทางเทิงนี่ก็มี
อันนี้แหนง
ว่า
กินแหนงมัน
ทางเทิงนี่ก็มีคือกันนะ ตอนนั้นคือเห็นจะเอามาปลูกถึงปะไดนี่นะ
อะไร
นี่ล่ะ
โอ้ยกระปุกแล้วถอยย่างกระปุก
เกิดหน่อแล้วจ้าต้นกัน
เออ คนนี้กำลังเป็น
อืม โอ้ยถามข่าวข่อยบ่เนาะ
อันนี้มันขึ้นนะแหนงมันขึ้นเหี่ยวนะ
เออ
แหนงมันขึ้นเหี่ยวนะ
โหเนาะโอ้
แหนงมันได้
เอาบ่เถิงก็เอา
แหนงมัน
อืม
มาสิแกง ไปปลูกกระตัดเอา นี่
อ่า หนอตุ้ยตุ้ย ตุ้ยใช่นี่
อืม
อ่า เห็นไหมว่าตาทางมื้อนี้สิมาเอาต้นกล้วยมานี่อีแม่ก็อยากกินแกงหน่อไม้
นี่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 นะนี่
แกงหน่อไม้สองคนก็แกงบ่แซ่บ
นี่นี่แหนง
อืมแหนงเพิ่นนี่นี่นี่ตัวนี้ โอ้
สีแกงหน่อไม้กินบ่
ฮะ
สีแกงหัวกินบ่
อยากอยู่นะโอ้เฮาน่ะกินบ่ได้อีแม่ได้อเพิ่นว่าอยากอยู่กินสองคนอยู่เฮือนบ่แซ่บ
สีแกงหัวสีแกงมันนี่แหละนี่
บ่ ฮะแกงแกงแกง
ย่างเอาสูงมากกัน
แม่กินแกงหน่อไม้มื้อนี้นะ
นี่
กินแกงหน่อไม้มื้อนี้
เอาแหนงมันเนาะปืบนี่แหนงมันลกลายนี่
ถ้ามีจับให้เนาะ
หาไม้เกาะก่อน
หาส่องหน่อไม้หาแล้วสวบเด้อ
อ่า บ้านหน่อไม้น้องหมู
หน่อไม้น้องเอกหมูหน่อยนะจ๊ะ
อ่า
มาหาหน่อไม้พี่น้อง นี่นะ
หน่อบักใหญ่
เขาพาซองเบิ่งเลยคือนี่
เห็นนัตบิตากะเป็นอัน
มันเกาะอะไรวะนี่
นี่นี่นี่เอาแหนงมาพี่น้อง
เอาแหนงมันแกง
มาเอาหน่อไม้พี่น้อง
สิแกงหรือไม่
หน่อไม้กินซุ้มหน่อไม้กินซุ้มมื้อนี้แหละมื้อนี้สิกินซุ้ม ถือขู่ถ่าข่อยเด้อ
อันนี้ นี่นี่ตัวต่ำๆนี่
จังนั้นมันออก
ใส่ใส่
นี่
อุ้ยนี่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 
นี่ต่ำ
หมุนก้อนหน่อไม้ก็ได้มื้อนี้
บ่ได้ปล่อยมันออกเลยน้ำเนาะ
แหนงแล้วใหญ่กว่าหน่อไม้เขาอีก
เออ
โอ้
คักเนาะ
ทั้งลุ่มนะพร้อมพ่นออกได้เป็นหัวจุลูจุลีอยู่
ออกดีๆได้ปึ้มเออ่
นี หมู
อันนี้เนี่ย
ออกมาพี่น้อง
ๆเออปกติ
อันนี้เฉพาะแหนงได้หนอพุ่นนะสำ
หัวขาวแล้วก็มี
อืม
สำขาน้องปื้มพี่น้องปื้มเห็นตอนน่ะ
งามเนาะ เอองามอะไร หน่อไม้ก็จะคือคนนะพี่น้องเห็นแตะปิอยู่
งามคือเจ้าของเพิ่นอย่างนี้
เออ อย่าคือผู้นี้ดอกนี่เด้นี่นี่
เจ้าของหน่อไม้หิวคู่เจ้าของหน่อ
เออ
สบายดี
ไม้
เออ
ไหม
อืม สบายดีนะฮะนัง
สบายดีเนี่ยนะมองไว้ไหมทางนี้ลูก
สบายดีลูก
สบายดี
เออขอบใจเด้อว่ะ
นี่ละมาพักมาเก็บหน่อไม้
เออ
ร้านหน่อยมาเก็บหน่อไม้
ทางออกอยู่เลย
พูดชม
ฝนตกมันสุ่มแล้วออกที่ดี
ทางมันก็มี
แกงแหนงจะแซ่บเพิ่นว่า
แหนงมันก็ทำนอง
เนาะ
มาพี่เด้ออย่าอย่าออกไปทางอื่นเด้อมาพี่อย่าตกน้ำ
นี่นี่นี่ป๊าดนี่นี่นี่
ดอกเบา
เออ
ก็ก็เอาแหนงมาพี่น้อง
ตะวันประเสริฐจะจะลงน้ำเด้อ
เด้แม่ต้นอาหารเราเอาไปปลูกค่ะ
เออ
มันออกนอใช่ไหม
อันนี้แล้วให้จะเอาไปปลูกอยู่อยู่นาเขาฮะ
นี่น่าหน่ะต้นมีเทิง เกาะน้อยๆนะเกาะนั่นเลย เกาะวังลมๆมันต้องบ่หัก
เขาบ่อยากให้ก้อมันใหญ่เขาก็บ่ให้มันออก ยงไว้หลายอืม
โอ๊ย หักแล้ว
อืม
เด็กก็แดงมัน
แล้วตัดเอาลำมันน่ะรีบไปปลูก
เออตัวเป็นตาเด้
เออ
คิดไว้เนาะโอ๊ยปลูกยังฝนให้คิดไว้เอาแล้วมันคือบอก
อืม
ทางใส่แล้วก็ฮดเลยปื้มเลย
ฮะ
เออ
แม่อีนิ้งก็เมื่อเด้
ออกนอนแล้วนะ
มันออกแล้วมันวะ
เออ
แล้วมันวะ ได้ถูกอยู่ดงมันค่ะ
นี่ฮะ
นี่
แหนงแหนงเออ
น้องบางใหญ่
มันเป็นขนเนาะ
มันมีแต่ยอดใหญ่ๆ
เออ
ตัดอันต้นนำมาทำเป็นมันขึ้นเหี่ยวแล้วมันเป็น
เปิ้ม
แล้วนี่นี่ก็ไอ้เฉยๆ
โดย เดี๋ยวมือข่อย
โอ้ยดี
อ้ำยบายยบายจังเลยมือทำกินคน
โอ้ อันนี้
เฮ้
มีคนเบิ้ง
แบบแบบมีคน เฮ้ยไข่เขามี
อะไรลูก
บักห้ามไปบายออกมามีขน
โอ้บ่ได้ไปล้างออกปัดเอาไปสิเอามือสองมือปัด
นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
เออบ่ได้ยังล้างน้ำ
อู้สะออนเด้
ปัดให้น้องในเอื้อยกะ
ระวังเด้อ
เออ โอ้ พี่จุ้งน้องออกมาพี่ไม่
ก็ตามปาดเอานี่สิ
ฟ้าสัตว์คิ้วหนา <laughs> มันสัตว์ลงมากี่แล้วมันคิ้วหนา
เบิ่งได้มันสักใส่หูใส่ตาได้
ก็ตามแล้วนี่
แต่มันต้องลอยกันไป
เออยับมาพี่เฮายันอันน้ำไม้ถือ
พาไปใกล้ พี่พาไปเบิ่งไกลๆพี่น้องนี่ แหนงต่ำ
แล้วมันยานางมัน
อืม
ๆนี่
เติมผักขะแยง
แหนงต่ำๆพี่น้องน้องเพิ่มสิเอา
ผักบ่ยังบ่มีผักใส่
เพิ่มสิเอา อืม
แหนงสำนอบ่
อืม
มีปาดปาดไปทั้งพี่เอามีดปาดทั้ง
ปาดเอาได้นี่ ฮะ จับด้วยฉัน
ไม่ใช่
โอ้
เอาตัวใด
นะ
เออ
ปาดคุ้งใช่นะ
อืมปาดขึ้นก็ได้
คุ้งกันเนาะมันถึง
อืม
เออแก สังกะสีออกมาเลย
สีเลี้ยง
มันจะใครไปซื้ออยู่บ้านบาก
สีเลี้ยงไก่ไข่เด้
เออเออเออ
เดี๋ยวเอาไก่ไข่เหลืองใส่
เออได้คล้ายแล้วไก่ไข่
ชื่อไก่น้อยนะชื่อไก่ใหญ่
อืม
โอ้ยไก่ในวัดให้ในพังในคอก
ฮะ
นั่งขาง
จากโต
ใช่
พูดขางมั้ง
ไป
เอาหาโค้นี่แหละ
ใส่แล้วผู้หิวผู้ไปเลย
ใหญ่แล้ว มันกับไก่ค้างใส่กระหมูมัน อันนี้ข้างนะ
ไข่แล้วฮะ
ยังยัง
คือหน่อไม้ไข่ป่าไข่บ้านเนาะ
จ้าง
นี่ค่ะเราเราลบเออเราตัดเอาหมดนะเพียงขาเขานี่
แต่คือว่าเห็นหน่อ
หนอสำขาเขานี่
มันคือนอนใหญ่
ตอนเราส่องบนทวีปเห็น
คือลำใหญ่
หลายเนาะหลายมันออกหลายเออ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเติมอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแนง
ใช่ใช่
โอ้
นะ หันเทิง
ทั้งหลุมไปกัน
เทิงอยู่บ่
บักละลายหนึ่งพี่น้องเออ
เห็นนะ
เนื้อ
เออ
โอ้
เห็นเทิง
อยู่เทิงอยู่ดุมกับมีอยู่พี่อยู่มันมันสัตว์สุดเลย
อืม ฟังเด้อ
มันสัตว์ที่เขาเสียเขายาก
แม่ก็อีนายนะผ้าลองดูนะตาหน่อย
นี่
โอ้โห เสียวกินเลยสัตว์ค่ะ
แนงมันเอา
โอ้ยกำลังพ่นเนี่ยนะ
อืม ขักได้
แม่แล้ว
ขาเบิกตอนมันใหญ่
อ่า
ใส่น้อยเถอะนะสีหมุน
เอาบ่นี่บ่เอาไปเนาะ
มันให้กับพ่น
อืมปลุปลูอยู่ขักอะไร
ว่าครับต้มหมูวานนี่หันสองหน่อมันก็ได้เต็มหม้อ
อ่า
นี่นี่ก็สองเนาะ
อ่า
ไก่แล้วพี่น้องนี่ต้นสำขาเลย
อันนี้ยังน้อย เด้โตผลผลตัดเอาเห็นนะ
อ่า
ผลตัดเอา เหลือแต่ตอ
ตัดกับ เล่นี่กำลังคือกัน
ตัดเอาแบบได้ไปปลูกฮะ มันจังติด
ตัดเอาตัวเป็นตาเด้
อ้าป่งหัวป่งหัวลงดินกัน
ไม่ใช่ตา
ตาแบบนี้มันนี่นะ
แบบนี้ก็จะกว่าได้อีก
เนาะ
ได้ตามาเนาะเออ
เนาะ ตัดเอา
ตัวเป็นตา ตัดจังหลุมมันปลูก
อืม
โอ้ฝนตกติดไว้ ตาแบบนี้
แล้วปลูกแล้วปลูกก็ไม่ได้ผอสโมนะ จังออกเลยดิค่ะ
ล้ำน้อยๆเดี๋ยวเราเราปลูกกันเนาะตอนนั้น
อันนี้เราเอามาตั้งแต่ โดนๆแล้ว
ออกเลย
ถ้าที่อะไรก็เขาก็เป็นดิ
เออนี่มันออกมันออกหน่อเลยนี่
ฝนตกใส่แล้วก็ออก
เบิดละบอก คือบ่เห็นเลยเนี่ย เห็นแต่นอ
บางเทื่อก็คะแนนหาบ่ให้ผักกับประเห็นใด
เฮ้ย
นี่ได้ตัวนี้ไหมครับ
เออใส่ไอ้นั่นใส่หมวกไม่เท้าอันนี้ฮะ เออ
สองกอเลยนะ
นี่ได้ไหมครับก็ออก
ออกแล้วคราวเดียวหนึ่ง
แดงเบิดแล้วแล้วแต่นอ
อีเด้
จนพ่อก็เอาบันนินมาปอกก็เอาหน่อมันเลย
ปอกเบิ่งกันบอก
มีสามหน่อเด้นี่
ไปใส่หันใส่นี้
น้องเลยน้องไปใส่
ปะ
ตัดตาแบบได้แบบแดงมันอย่างออก
ตามีห้าเด้มี ตัวหนูก็แล้วตีผ่าแล้ว
ปลา หนอบางใหญ่ตัวนี้ผัดมีห้าผัด
กะลำใหญ่ที่พันได้บ่
เด้ลามตัวเออรีมเบาเด้สะ
ผ่ามาจาก
มันบ่มีห้า แต่บ่พันอยู่หลุม
เนาะ
เออ
ป้าแล้วเราไปเบิ่งดู
ผ้าซะก่อนแล้วแหละซะก่อนสำคัญ
ยังยัง
เราเห็นดำเสียม
แล้วเห็นดับเสียม มึงอย่าลงน้องเด้อ
ปลา ออกแมงพันต้นไม้อยู่
พันหัวเลย ไป
คือสิปลูกง่ายเนาะปลูกก่อน
ต้นใหญ่ใช่บ่
ปล่อยมันบ่มันบ่มีหากเขาว่า
นี่นะตัวไหน
จะลงไปปลูกแน่นหะละ
ตัวไหน
เออ
อ่ะ
เออเป็นตอนี่ได้อยู่แล้วเออเออคือสิติดดีอยู่ตัวนี้
นี่นี่อันนี้พันอันนี้ เป็นเจ้าก็มันสิป่งหรือบ่จักปืน
มันเป็นอ่ะ เออ
เนี่ยมันป่งทะลุ
เอามาเอาไปปลูกเลยออกแล้ว
เออ
เออ ขักเลยเนาะ
อ่า
มีจักคุณเจ้าไหวเนี่ยใช่
เขาไถนาได้อยู่นะฮะ
อยู่หลุมบ่ ตัวนี้มันสูงตัวนี้ฮะ
ตัวนี้แล้วพันใหญ่กว่ามันมีหนอ
กับตัวตัวคางมันถ้าสิได้ตัวน่ะ
ตัวไหน
อันนี้ตัวตัวมันเตี้ยฮะ
ตัวนี้นะ
อืม
ตัวนี้
มันแล้วมันสูง
ตัวนี้
โตโตไปฮะ
ตัวนี้
เออ มันต่ำ
ตัวนี้ก็อันนั้นก็ได้มันสุด
เออแล้วตัวนี้ตัวนี้ก็
อีได้หน่อมันกับสิพันเอาไปเลยไม่ปืนหน่อมัน
เออ
เดินไปเอามีดมา
อีเดมันเป็นตาเลยปืนมันสิแตกเลยนี่
ไปเจ้าหน่อใหญ่ได้
เจ้าจิเจ้าจิพันได้บ่
ได้
เปลี่ยนกันพันอยู่ดิบ่
เออเปลี่ยนกันพัน
เดี๋ยวพันนะลำใหญ่
อีเดนี่กำลังมันออกนี่เด่น
ผ้าไปเอาผ้าน้ำป้าผู้แล้ว
แล้วแล้วเลยบ่
บ่เอานี่ก่อน เอาเอาหนอก่อน
อีเดนี่
จองลำนี่เลยพี่น้องสิ
นี่
อ่า
พันนะมาถ่ายมาเด้อ
พี่น่ะคอยเอา หักบริคอขี้เหลืออยู่เพื่อนอันขอตะน้อยมาปลูกพี่นะเอาขี้เหลือปลูกได้
โอ้มันห่างมันถิ่นเลย
เอาเพื่องปกเอากันเลย
ไก่ซะ
อ่ะอยู่ด้าคอยไม่มีไก่
เออ
<laughs>
จะก็มาเอาเลยเพื่องดิ
เออ
เพื่องเน่านะหันกก
เออ
กกแต่นะ
ไอ้ร่างหยัดใส่กระเป๋า
เห็ดเป็นคุ้มได้เพิ่มเห็ดเป็นคุ้มใหญ่ๆเนี่ยเห็ดเป็นคุ้มภาษาอะไร
เป็นเวิ้งหรอวะ
เออปลูกเลย
มา
ก็เอาเพื่องปลูก
หน่อไม้ฮะ
สิพันตัวใดก็สิพันเอา
ตัวนี้
เบิ้งหน่อไม้ฮะ
อ๋อ ตัว
เอาเอาไปกับปลูกเลย
เก็บกินแล้วบ่
สิพันได้นะ
พันวางได้สะ
ที่แล้ว
พันวางนี้บ่
กระลุมบ่ได้ลุมหักมันปู
นี่ดิตัวนี้มันก็ตาแตกเลยนี่ตาแตกเลย
เจาะเอา
กี่พันได้บ่
พอดีเป็นหน่อขึ้นมาเลย
ได้
อ่าได้ว่าซั่น
กันจ้าว่าบ่ได้ก็พันอันนี้นี่ห่างมันก็มีนี่
บ่ได้
เดี๋ยวมันบ่ติด
ได้อยู่แล้วเนาะ
นี่
อืม
ผู้ใดว่าสิพันนะไม่เพชรสิพัน
นี่ตัวนี้แล้วมันหักที่ไหน
ตัวนี้ก็ได้
เป็นแนว
ตัวนี้จะกว่าสิสบายกว่าปืน
นี่เด้นี่ลำนี่ก็หาได้ได้หาหะมันก็มีนะ
เป็นลำ
นะ
อืม
ตัดเอาวังก็ได้
สั่นด้วยเนาะ
มันสิแบกลงไปอีกเนาะ
มีกระตุ้น สำขาว
แบกมันบริยากได้กับมาขานะปืน
เออมันยาก
ไปมาเลยจึงมาแบกอะไรมาเลยจึงมาพัน
เอาหลุดมาแก้ว
อืมไป
ปอนทำไมกันปะ
สะอ้อนเด้
ไก่เนี่ยก็ฮุบไปฮุบมาอยู่
สะอ้อนมันออกกันนะเฮ็ดบ่รู้อยู่
ยามนะแบบคอยบ่ได้ ออกมากอะฮุบมันทนจะได้ฮดมัน
ฮดเลยยามแรงเอา
แถวนี้เขาจะมาเอาไปแกงแต่ละเสือได้ไหม
อืม
ตัวที่เขา
อยู่หน้ามันมาหลบหมวนนะแท้
ที่เขาบริเวณอยู่
เย็นๆเลยสิฉันว่า
อ่ะ
ตาน้อยมันก็จักว่าได้ปืนไปเอาไปพังหลายอันเอาตัวใดส่วนมันสิคืน
เงียบสงบดี
นี่นะขอว่าว่า
ยังดีตัวใหญ่ๆนะ
อืม
ผู้เตยอย่างกิน
หอม
เพื่อนก็ได้เนี่ย
นั่งอยู่ในป่าเตย
เครื่องก็มาใส่เอาเนี่ยมันเครื่องเน่าเลยนะพวกแต่นะ
กินหอมพี่น้อง
ไปโปกเปิดเอาใหม่ติ้ง
แกงซุปอากาศเย็น
โพด งานเนี่ยมันยามผลมันสิติดอยู่ดอก
อันต้นใหญ่ๆนะ กินหันเวลาเขาซับคือเตยนี่หอมค่ะ
เออ
หน่อไม้
ต้มกระแสบบ่
ฮะ
อะไร
ไหวกินเมื่อวานนี่ซองหน่อเต็มหม้อเมดเห็ดแจ่วกะปิ เฮาก็บ่แม่นสิเฮ็ดบางๆเด้เฮาต้มค่ะ
อืม
ให้เป็นพานเป็นพาน
มันเป็นพานแล้ว
ผัดขาวๆซะเนาะ
เด็กมันหาก็ขึ้นมันหาก็เป็น พออีหมูมันพันไปเลย
นางขอแล้วเหรอเด้อนาง
อันนี้ก็ได้น้อยหนึ่งเนาะ
อืมอันนี้ลำเก่ามันมา
อืม
นี่
เออ
นี่ใหญ่ไปยังเลย
ฮะ
เออ
ลุงเลิศลุงเชิดซื้อมาให้อันก็ได้
เนี่ยเมื่อวานนี่ซ้อมเว้าเพิ่นว่าได
กับหน่อไม้อัน
ชอบเอาอยู่
สวัสดีค่ะว่า หนู
<laughs>
น้องน้อยเลี้ยงน้องน้ำต้องให้เลี้ยงน้องนี่
ชื่อน้องมูน้องมุกดาวันเพิ่นว่าไดมุกสวรรค์เพิ่นว่า
น้ำท่วมผัดตายเพราะว่า
เดี๋ยวมาสวัสดีเลยไหมนะ
อายุสี่ขวบเพิ่นว่า
มันโป่งเก่ง
มาแล้วแม่สวัสดี
อยู่ผูกก็มี
ปานไม้จัง
ค่ะ
อยู่ผูกก็มี
อืม
ลองดู
สองสองกอ
มันโป่ง
มันทำบริ
ลองดู
เก่ง
กลัวแล้ว
test test
ปานไม้จังเนาะ
แหมพอหน้ากล้องทีตะวะ
อยากเอามาถมมันอยู่เด้มัน
หนูชื่อน้องมุกสวรรค์เหรอ
มันลายลำโพดนะฮะเจ้า
เอ้าว่าเขาจะบักว่าบักต่อค่ะ
อายุกี่ขวบแล้วคะ
เออ
<laughs>
ให้มัน
มันยังพอดี
บางๆกว่านี้แห้งที่เห็นแต่แต่หนอมัน
อืม
เนาะ ปลูกหลายๆก็จะกัน
อัน ในดินนี่มันยังขึ้น
ปลูกไปทำมันนี่
ลงขึ้นลงอยู่ในดินนะหัวสี่หลุมสี่เธอ
นี่มันได้ยอดนะบักไง
อายุเท่าไรวะ
ใหญ่แล้วเทิงอยู่บ่ขอเกาะนะ
ยอดบักไงได้
ขอเกาะบ่เทิงอ่ะ
ก็ได้น้อยนึงก็เอา
อืม
อ๋อเป็นนอนนะ บอนตามันแตกขึ้นมาจังเนาะ
เออ ไปไปปลูกอยู่อยู่ลุมนี่คนที่บ่จงไว้ได้เพราะว่าดินเขามันหอมเออดิน
ไปจากสามลำเนาะ
อืม
หอม ก็สิตัดออก
เฮามันใหญ่มาแล้วเฮาก็ตัดออก
ไม่เท่าได้อยู่นะหันนะคือบ่เห็น
มัน มันเอาบ่ได้จังหน่อย
บางงามน่ะ
จูวง จูวง
ก็เรียกว่า
เอ๊ะ
มีแต่เพิ่น
เอ๊ะว่าดัง
บางงามมันอยู่ไปยัง
เรียกว่าบักน่ะอยู่คนเดียว
ๆพูดดังๆค่ะ
อยากไปลงงมปลาบ่
ว่าได้ไหมลูก
ป้าลุงไม่ได้ยินค่ะ <laughs> ป้าลุงไม่ได้ยินค่ะ
ยันไว้ผู้อยู่น้ำคน
เพราะว่าเดี๋ยวว่าเจ้าลงงมหอยเลยงมปลา
ลงน้ำมันมือกับไรดาวพออีนางขนาดนะซาตุนมามือไหนก็ยังได้สามตัวใครที่ตัวใหญ่
ป้าฮะ
เออปลานิลไป นี่เราบังโลปลาคน
อืม โดน
มันหักได้ตัว
สวัสดีค่
ยิ้ม
บัดว่าหวานก็คือว่าดีแท้
ะ
ยิ้มแบบแบบลงอยู่ในประเปิดมันขึ้นมาแล้วเบงมันเย่มันเย่จะได้กระพริบ
นะ
บัวบัวนาง
มันอยู่ในประปื้มมันคือว่านางยิ้ม
ยิ้มเก่งได้เดี๋ยวนี้แสงตาเดือดจัดเดือดจัด
ฉันใส่ หูใส่ตาเป็นได้
เอาไปพรได้คิดว่าสิพรบ่เป็น บัดขึ้นไปแล้วป้า
โอ้ยอ่อนกว่าหมู่
เป็นกับหมูเนาะ
เออ
จักมือจักง่าย
แบบหูจักโยะหูจักใส่อันหัวใส่หางใส่เอว
มันก็จะมาตัด
อืม
เนาะ
เยอะก็เป็นคิดว่าสิพรบ่เป็นเป็นเฉย ปัดให้พรให้เบิ่งบ่พร
อ้าวไปสู่หก
ในครูว่าว่าเพิ่นหาบ่ได้ชอบน้ำหมู่พรบาทหนึ่งสองบาทก็เมื่อยก็ออกว่ะ
ได้เป็นแหละเนาะนางเนาะ
บัด บัดไปพุ่นเพราะว่าพร เออว่ะ เยอะก็คือเยอะเข็มเขียม
อืม โอ้ว่ะ แต่เขาเห็ดยังเหมือนนะคะเราบ่ได้ไป
ปัดเพิ่มมันคือบ่มาเพิ่นว่านะ
ตะกี้ก็สิไปอยู่มีวิอย่างนี้แหละเมื่อหาจะเห็ดอีหยัง
บ่มาเลยเด้ บ่มาเบิ่งเฮาพรเพิ่นว่า
ใครจะพอนให้เบิ่งแล้วเนาะ
ของไปแต่เช้าผู้ได้พอไปเฮ็ดเวียกเลย
อืม
ไปพร้อมกันแต่เช้า มากับมาลักถ่ายหมู่เพื่อพอแล้วเวียก
นี่สวัสดี สวัสดีกล้องนะ
สบายอยู่กล้องเพราะว่ามันมาสบายอยู่ในคอก่อน
สวัสดีค่ะ สบายดีป้าลุง
กลับไปข้างหน้า
ว่าภาษาไทยก็เป็นน้อยๆนี่ก็ได้
สบายดีแล้ววะ สบายดี
สิย้ายไปอยู่ฝั่งไทยแล้วน้อยๆนี่
วะ ไปบ่ ไปหาเงิน
ไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยเด้อ อ้าวเขาจะไปหาเงินได้บ่กะหลายนึง
บ่กล้าไป
เอาบรรยากาศ แล้วกะ
บ่ไปเบิ่งไม่ใช่แล้ว
สูงบ่จาก
ปอตกอยู่กระทงผู้ใดปึ้ง
เอ๊ะ ก็บ่ถึงแหละแล้วก็บ่ถึง
บักไงทงค่ะ มันเป็นแหนงนะ มันเป็นแหนงแต่
แหนงขึ้นไปจ้ะ
อืม มันก็บ่ได้แล้ว
ตานี่ก็บ่ได้จ้ะ มันสั่นดี
มัน
ตาทอสิพันน่ะบักใหญ่ โอ้ยลมมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย ห่านก็ไปแล้วเมื่อยห้องเมื่อยเห่าแล้วก็ไป
อากาศสดชื่น
อืม ต้นไม้หลายเด้ผมมันมันลมกันนึงก็พอแห้งเลย
ฮะ
ไม่รู้จะบอกอะไรนะอย่ามาสิหน่อยเลย โอ้ยนางขักอะไร ในบอนตู่เฮาก็เย็นแต่ลมมันหลวงมาทางหนาได้
นอนเทิงหุ่นเอาบ่ได้เด้อ
นอนรับตลอด อีแม่นะโจมชวนจะกินแกงหน่อไม้ อุ้ยแมว ที่สองคนบ่แซ่บว่ะ ไปชวนนางหมูเพิ่นแกงว่ะ บ่มีเวลาสิว่ากันเลย บ่พอสิได้ไปบ่ได้เห็นกระแตโดนๆกำลังหมูก็ได้
โอ้เขาขายสองผิดสุดอะ
ตอนอากาศไปอยู่หาเห็นแต่ประตูของเอี่ยมบ่เห็นคนมาไปเอาเครื่อง
เขานอนกลางมุ้งเขาเขานอนรออยู่นะ ของน้ำมาขายน้ำล้างแต่ว่ามันกินข้าวแล้วมันเศร้าไว้
อืม
หักเศร้าไว้ก็ยังซึมๆอยู่
<laughs>
บัดเอื้อยพอบริกินข้าวแล้วบ่มีแห้งแล้วก็นอนไว้อยู่
เดี๋ยวต้องการอาหาร
ลูก
แดดส่องแล้ว
ลูกเศร้ามืดแล้วบัดนี้พอแล้ว พอสองมือ
อืม ต่อสิกัน
พอเศร้าแล้วแม่แม่บ่ได้ไข่ต้องแม่ลงท้อง
บอก
สองมือลงท้อง
ไปกินไปสั่งพิษมาเฮาเฮากับบ่ได้ฮู้เฮ้ย
กินอันนั้นกินข้าวปุ้น
อีแม่คือกันแหละมื้อน่ะกัน มื้อน่ะกินข้าวปุ้นแน่กินหน่อไม้ส้มแน่ อันอากาศมันเอาเอาเอาเปลี่ยน
ลงท้องตั้งแต่สิบโมงกลางคืน
เที่ยวแต่เขาห้องน้ำ
ทั้งถ่ายทั้งหากแล้วก็เมื่อยทั้งหนาวพร้อม
อืม บ่ได้ใส่น้ำนะ
บ่
คือบ่ใส่น้ำใส่
บริษัทยา ไม่ได้แน่นอน
ใส่
ได้ถิ่มไปไหน
เออ นี่น้อยๆหนึ่ง
แหนงมัน
<laughs> ตะบุตะมิ
อันนั้นแหละอยู่ทงกูได้สิเอาได้นะ
มากินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ
สองหน่อผู้ใดปื้สองแหนง สิเอาได้
มันสูงคันบ่แม่นไม้ยาวๆก็
เบิ่งเบิ่งก่อน
ขนหลาย
ตัวเป็นหน่อบ่ได้มีคนใด
ขน บ่
มันเป็นคนตัวมันเป็นอันนี้แหละ
เขาได้เล็กนะ
บ่เขาได้ไหม
อ๋อ โอ้ขัดขัดจี้นะ พี่น้องจะนะคะกระเสียไปต้ม เดี๋ยวมันโดนเลยพี่น้องน้องปื้มจะได้หยุดคลิปไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเราจะพาหล่อชวนไปเอาต้นกล้วยเรา จะได้การขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เขามาชมคลิปนะคะให้กำลังใจค่ะ น้องปื้มกับแม่เพชรเนาะและก็ทุกๆคนนะพี่น้องเดี๋ยวก็ฝากชมติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี